วัดเกตอกตันมามาดูกัน วันนี้พามานั่งเทียบพิมพ์ดูเลยกับโบราณเขาเล่นกันยังไง นี่คือตำหนิหรือวิธีการดูในแบบโบราณเลยนะอยู่ในหนังสือแบบนี้ตำหนิแบบนี้เขาใช้กันในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆนะอาจหลังๆมาเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนยังไงก็ผิดเพี้ยนไม่เยอะนะ อาจจะมีการเล่นหาที่ จุดรายละเอียดมากขึ้นนะแต่จริงๆแล้วพื้นฐานเบสิกของการดูอกตันเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับมาดูกันว่าเขาดูอะไรกันบ้างในซอฟเมื่อ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆเนี่ยอกตันเนี่ยเขาดูอะไรกันบ้างนะวัดเกตอกตันมามาดูกันเวลาที่เราเริ่มดูวัดเกศไชโย นะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นหกชั้นอกล่องตลอดหรืออกตันนะหรือจะพิมพ์ตลกอะไรก็แล้วแต่นะเราเริ่มดูที่มิติของพิมพ์ก่อนนะครับนะมิติของพิมพ์เนี่ยผ้าเนี่ยจะต้องไม่นูนไม่บวมขึ้นมานะจะมีเขาเรียกว่า ระนาบที่ถูกต้องนะแล้วก็ที่สำคัญขอบข้างนะครับขอบข้างมักจะพบรอยขัดนะรอยขัดรอยฝนนะด้านหลังก็เหมือนกันครับบางครั้งอาจจะมีรอยลายนิ้วมือนะครับหรือรอยขัดรอยฝนคราวนี้เวลาเราจะดูพิมพ์หกชั้นอกตันมาเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง สมัยโบราณเขาดูกันแบบนี้ครับ หนึ่งนะจุดที่หนึ่งเลยจุดที่หนึ่งเลย คือใต้คางเนี่ยใต้คางด้านซ้ายขององค์พระเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะใต้ใต้คางนะใต้คาง ปึ๊บนี่นะตรงนี้จะมีก้อนเนื้อเกิน จะมีก้อนเนื้อเกินอยู่นิ่งๆก็ได้นะ ใต้คางเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกิน ต่อไปครับไปดูต่อไป นี่ครับตรงมุม เส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มเนี่ยจะมีเนื้อเกินจากการแกะพิมพ์พาดนะซึ่งส่งผลมา นี่นะครับเห็นไหม จะมีการ มีเขาเรียกว่า จุดที่แกะพิมพ์พาดนะครับแล้วก็ หน้าอกเนี่ยตัน เส้นสองเส้นเนี่ยวิ่งมาชนแขนเลย ปลายเส้นปลายเส้นฐาน ล่างสุดเนี่ย แตกเป็นปากตะขาบนะครับเห็นไหมแตกเป็นปากตะขาบแล้วปลายฐานทุกชั้นนะครับมีความแหลมคมนะมีความแหลมคมไม่ต้องแหลมมากหรอกนะครับแค่ นะมีความคมแหลมนะพอสมควรเพราะว่าพระเนี่ยก็เป็นพระเนื้อผงนะครับจะไปให้แหลมเปียบนะครับเหมือนกับพระเหล็กพระไหลพระไฟเบอร์ไม่ได้นะครับแล้วก็ต่อมาด้านล่างครับนี่ด้านล่างตรงนี้นะครับด้านล่างตรงนี้นะพลาดไม่ได้เลยนะครับเขาจะมีเส้นนะครับซึ่งบางท่านบอกว่าเป็นเส้นแตกแต่สำหรับผมก็คือเป็นเส้นโครงสร้างของพิมพ์นะครับเป็นเส้นโครงสร้างของพิมพ์เนี่ยตรงนี้นะครับจะติดเป็นเส้นเลยนะแค่นี้ประมาณนี้ครับ นะ การดูก็ประมาณนี้ วัดเกต หกชั้น อกตัน